ฮัลโหล สวัสดีค่ะกลับพบแพทแล้วก็ Patty Hong Channel นะคะ วันนี้แพทจะพาไปช้อปปิ้งที่ King Power Pattaya นะคะ ไม่น่าเชื่อว่าคนเยอะมากเลยทุกคน ก็จะไปดูของต่างๆนะคะ เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยเขามี ลดราคานะคะ แบบ หนักมากเลยก็เลยคนเยอะมาก ก็เลยเดี๋ยวจะพาไปดูพวกของต่างๆ แพทไม่ได้มีสปอนเซอร์หรือว่าได้สปอนเซอร์จาก King Power เลย แต่ว่าวันนี้มีโอกาสได้มาเดินที่นี่ก็เลยแบบว่า จะถ่ายไปให้ทุกคนดูนะคะ
ในคลิปไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมใส่เสื้อไม่เหมือนกัน ก็คือไปมาสองวันแล้วก็เก็บภาพมาทั้งสองวันนะคะ ก็ คนค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่กรุงเทพหรือว่าคนแถวพื้นที่นั้นเนาะ ก็เราก็ได้เดินรอบๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผนกเครื่องสำอาง สกินแคร์ น้ำหอมนะคะ
นี่นะคะทุกคนราคา สีฟ้าจะเป็นราคาที่ไม่มีไฟบินนะคะ สีขาวคือต้องมีไฟบิน คนดู Mystery Offer อืม
นูมองบังนะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่ แพทชอบมากเลย ก็เลยซื้อให้พ่อแล้วคราวนี้พ่อก็เลยชอบ อนาซุยแฟนตาเซียนะคะ เป็นขวดเป็นรูปไม้ยูนิคอร์นแพทชอบมาก แล้วก็กลิ่นก็คือแบบ มัน fresh เดียอืม แล้วก็ด้วยความที่อนาซุยนะทุกคน เขาก็จะมีแบบดีไซน์ขวดที่แบบ เก๋ไก๋อะ บางทีก็เป็นผีเสื้อ เป็นนางเงือก เป็นม้ายูนิคอร์นอืม เป็นอะไรต่างๆ เป็นนกยูง แล้วก็แพทชอบกลิ่นของมัน แล้วก็ราคาของเขาเนี่ยก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะคะ อันนี้อ่า Secret Wish นะคะ ทุกคนมี กล่องเนี้ยใหญ่มาก มีสามอัน ไม่ว่าจะเป็นพวก Perfume Body Lotion แล้วก็ เอ่ออะไรอีกอย่างนึงไม่แน่ใจเนาะ ราคาเหมือนกับกล่องเดียวกัน ทุกคนใครจะซื้อกล่องเดียว ก็ซื้ออันที่มีของแถมถูกปะ ค่ะ ตอนนี้แพทอยู่ในเล้า King Power นะคะ ก็มานั่งพักผ่อนเนาะ ก็ ก็คือว่าตอนนี้คือแบบว่าไม่ต้องบินก็สามารถซื้อของกับ King Power ได้แล้ว แต่ว่าของเนี่ยก็คือจะส่งไปที่บ้านนะคะ ก็จะแบบ ไม่สามารถหิ้วกลับไปได้เลย แล้วก็บางแบรนด์ก็คือจะไม่ได้ร่วมราคาร่วม รายการด้วยนะคะ ก็ ค่ะก็คือของลดเยอะมากแล้วก็มีโปรโมชั่นบ่อยมาก ก็ที่ King Power Pattaya นะคะ ต่อไปเรามาช็อปกันต่อที่ชั้นล่างนะคะ ก็มี หลายแบรนด์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ารองเท้าหรือว่าสปอร์ตนะคะ วันนี้ Michael Kors ที่แพทเคยรีวิวไปด้วยที่น้องลิซ่าใช้เนาะ ราคาก็ไม่ได้แพงเลย รู้สึกเสียดายมากเลย น่าจะมาซื้อที่นี่ หกพัน บาทเท่านั้นเองทุกคน สวยไหมสะพายแล้วโอเคไหม ดูดิ มีหลายสีด้วย Michael Kors อะ แล้วก็มีรุ่นนั้นด้วย รุ่นที่แพทเคย พูดไป ในเทปเอ่อ The World of Mary Cooper นะคะ ที่ยอดายอง อันเนี้ยแพทเล็งไว้นานแล้ว Burberry อันเป็น belt bag แล้วก็สีนี้ด้วย ต้องเป็นสีครีม แพทเล็งไว้นานแล้ว ราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถ้าจำไม่ผิดนะ อืม คือมันน่ารักอะ่ะ แพทมาสองรอบ แพทก็ เข้ามาดูนะสองรอบละ แต่ก็ยังไม่ได้แบบว่า รับน้องกลับบ้านไปนะคะ ก็ถ้าใครว่างลองมาดูกันได้เลย มีหลายแบรนด์เลย เฟอร่าก็มี แต่เฟอร่าขอแนะนำว่าราคามันแพงกว่าที่ Outlet นะคะ แล้วก็มี Ferragamo เอ็ม ซี เอ็ม Coach อืม บัลลี่ บัลเล่นะคะ หรือเปล่า อ่า อันนี้คุณแม่ชอบค่ะ
<laughs> ทุกคนสวยไหม หมื่นหนึ่งพันบาท
ก็สำหรับคนที่ซื้อนะคะ ไม่สามารถนำกลับบ้านได้ เขาจะส่งไปให้ถึงที่บ้านนะคะ รอของประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน ค่ะ เรามาดูลองชอมกันบ้างดีกว่า รุ่นนี้เป็นรุ่นที่อยู่ในเรื่อง Cat Landing on You ด้วยที่ยุนเซรีเป็นคนถือเนาะ หมื่นต้นๆเองน่ารักอยู่ อ่า รุ่นนี้ก็สวยเหมือนกัน ค่ะ แล้วก็เรือไปอย่าง Classic Original One ก็อยู่ที่ สองพัน กว่าบาทเองทุกคน แพทไปดูมา แพทชอบโค้ชใบนี้แหละ แล้วก็ยังมีขนมอีกทุกคน แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างเลย
ค่ะ แล้วแพทก็ได้ของไปเยอะพอสมควรเลยนะคะ ก็ที่นี่นะคะไม่ต้องมีไฟบินก็คือบินได้สามารถซื้อของในนี้ได้นะคะ แต่จะมีบางแบรนด์ที่ไม่ร่วมรายการนะคะ ต้องลองมาเช็คกับทาง King Power ดู ก็วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ